สวัสดีค่ะ พามาชมหัวว่านสี่ทิศนะคะ เป็นหัวว่านที่ออกดอกสวยนะคะ เป็นหัว ว่านที่เหมือนหัวหอมใหญ่บ้านเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้มาจากฮอลแลนด์นะคะ เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะคะ ว่านไทยก็มีนะคะ ราคาก็จะต่างกันนะคะ ว่านนอกกับว่านไทยนะคะ แต่ก็ออกดอกมาสวยเหมือนกันนะคะ ปีนี้นะคะ ว่านนอกจะมีราคาสูงนะคะ เพราะหายากแล้วนะคะ หัวใหญ่มากเลยนะคะ เหมือนหัวหอมเลยนะคะ เป็นหัวที่บ่มแล้วนะคะ พร้อมออกดอกนะคะ เดี๋ยวช่อดอกเขาก็จะแทงมานะคะ แทงมาแบบนี้นะคะ นี่คือช่อดอกนะคะ ช่อดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ บางหัวก็ยังไม่มีช่อรอนะคะ ปลูกลงดินเดี๋ยวช่อดอกเขาก็มานะคะ เพราะว่าเป็นหัวที่ บ่มกระตุ้นตาดอกแล้วนะคะ เป็นหัวที่พร้อมออกดอกนะคะ มีหลากหลายสีนะคะ สีแดงซ้อนชมพูซ้อนสีส้มนะคะ สีเขียวก็มีนะคะ สีขาวซ้อนนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ดับเบิลดรีมนะคะ ว่านสี่ทิศนะคะ หัวเล็กใหญ่แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ แม่ค้าไม่ได้เลือกหัวเล็กหัวใหญ่นะคะ ไปตามสายพันธุ์เลยนะคะ บางสายพันธุ์ก็หัวนิดเดียวแต่แทงช่อแล้วนะคะ นี่ อย่างนี้หัวเล็กนะคะ เท่ากำปั้นเขาก็มีช่อดอกแล้วนะคะ นี่นะคะ หัวเล็กๆ อยู่ที่สายพันธุ์เขานะคะ เราก็นำไปลง ปลูกในกระถางนะคะ รอชมดอกได้เลยนะคะ นี่นะคะ เวลาเราปลูกเราก็ใส่กระถางแบบนี้นะคะ ฝังดินนะคะ ประมาณ ประมาณ อ่า เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ เหลือไว้สัก แค่นี้นะคะ ไม่ต้องมิดหัวนะคะ ให้ช่อดอก เลยดินออกมานะคะ เวลารดน้ำก็รดรอบๆกระถางนะคะ นี่นะคะ ช่อดอกสองช่อเลยนะคะ ตรงกลางคือใบนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งนะคะ หัวนี้ ค่ะ วันนี้ก็ มา แนะนำหัวว่านสี่ทิศดอกสวยนะคะ เป็นว่านมงคลนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ